หลังจากกินข้าวแล้วก็เลาะเบิ่งกิจการเสี่ยวไปย่างเคย มันเฮ็ดอีหยังแหน่เนี่ย มันบ่อยู่บ่เซาจักเทื่อตัวหมอนี่ โอ้ย จักคอกงัวคอกเป็ดคอกไก่ หนองน้ำหนองปลา โอ้ย ลกเป็ดลกไก่ มันเฮ็ดจริงๆ จังๆ อีหลีตัวนี่
ไก่ชนพันธุ์ดีทั้งนั้น
โอ้ ก็แม่นว่าช่วงนี้อยู่เฮือนอยู่นานั่น อันนั้นมาเลาะ หมามาวนบ่ขอไปดอก บ่จะขอไป คันแม่นว่าเจ้าของได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็สิบ่ไปดอก นี่ก็หนองเจ้าของบ่เคยนี่
สุดป่ายูคานี่ล่ะ
สุดป่ายูคา อันนาเขาเจ้าบ่แม่นนาเฮ็ดนา
นาปังของ
เออ นาแซง
ของเฮาฮอดปานนี้ กล้วยก็หัวตะปลูกนี่ ตะกี้มันเป็นยูคา หัวตะตัดยูคาออก
ยัง
อันนี้ก็อนุบาลปลา
40 ปี เกือบ 50 ปี เสี่ยวฮักเสี่ยวแพง จั่งได้มาพ้อกันเทื่อหนึ่ง มาแต่สารคามนำกันพี่น้อง บ้านเกิดเมืองนอนบ้านเดียวกัน เผอิญว่า บุญมาผลามี ได้มาพ้อกันคือเก่า หมอก็มาสร้างมาแปลงอยู่นี่ โอ้ สุดยอด สุดยอด ยามนี้มันเป็นแนวนี้เหรอเฮ้ย กล้วยก็ได้ นี่ มันมีแนวมากัดนี่ บางปีมันก็บ่กัดเด้ เออ มาเบิ่งกิจการ หญ้างัว หญ้าควาย ใส่สปริงเกอร์
เนี่ยขายดี ตะไคร้เอาหมอ ตะไคร้นี่ว่าทำคนนี่
เออ
มีตะไคร้นั่นนะ ตะไคร้เกษตรมันหัวใหญ่ ต้องบ่ตีนหัวมัน
มันว่านาแซงนี่ก็เฮ็ดยากคือกันเนาะเฮ้ย
เออ
บ่มีน้ำบ่มีปุ๋ยหยังก็ตายลงคือกัน
มันเหยียดแห้งสิล่ะนะ
โอ้ มันเอียด
ว่าสิได้เซาเฮ็ดนี่
โอ้ สู้มาเฮ็ดเดี๋ยวนี้ดีกว่าเนาะ
ไม่เห็นว่าได้ 3-4 ปีนี่ละมั้งนี่
โอ้ ได้ทุนมาแต่ไสบาดนี่
เจ้าของหาไปเรื่อย
โอ้ เฮานึกว่ามันโตอันนั้นไหมเฮ้ย
เฮ็ดไปเรื่อย
นึกว่ามันโตใส่ทุนรัฐบาลโครงการโคกหนองนาไง อันนี้ก็สาบัวพี่น้อง ขายดอกบัว โอ้ย โอ้ คักเว้ย หมอนี่เฮ็ด สระบัวสระบัว พี่น้อง
บัว8 เดือนเนี่ยพักบ่
โอ้ ขายบ่หวาดบ่ไหวเด้เนี่ย
มันก็ได้ 8 เดือนนึงเนี่ย
ดีเว้ยดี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  ดีมากดีมาก ไปย่างทาง
อันโคกข้างหน้าก็มีของหลวง
บ่
ไร่นึง
ปลูก ทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก เออ ตำรา
นี่ ที่ฮอดบ้านเอามาปลูกไว้เป็นที่ระลึก
ตำรา อิหยังล่ะ
ต้นที่เล็กบ้านเฮามันต่าง
โอ้นี่หุ้ม
เออ
นี่หุ้มสร้าง
เออ
โอ้ปลูกง่ายคือหยังนี่
ที่บ้านทางนี้บ่ค่อยมี
มันแม่นอยู่แม่นอยู่ แล้วต้นบักสังมีบ่
บ่สังไว้หลายต้น
มันดินเอียด
เอาดั้งเดิมมันต้นใหญ่เด้
บ่ แต่บ่ตายบ่ตายจักเทื่อเด้ล่ะ
บ่ตายหังบ่ใหญ่
เออหันบ่ใหญ่ อันนี้ก็บักม่วงบักม่วงหนองแซงแม่นบ่
บักม่วงอันสามฤดูกันล่ะ
สามฤดูเออโชคกันนั่น
จะมีรสชาติ โชคกันนั่น
โชคแล้วนั่นบักกล้วยก็
ทับทิมนี่เป็นได้เบิดปีคือกัน
บักกล้วยก็หลายพี่น้อง
ถ้าดกเป็นตะนายบักเฟือง
เออบักเฟือง
ลมตีมันลมตีมันซับ
เออ เสียวเมื่อกินอยู่บักเฟืองนี่
ต้นพุดมันหวานหวาน
บ่
ตัวนี้คนบ่กิน ต้นหวานมันคน
มันหมากหยังนี่ บักเขียบสุรสแม่นบ่เฮ้ย
เออน้อยลงนะ
เออบักเขียบสุรสบ้านเฮาเด้นี่
เออ ใช่เพิ่มน้อยหน่อย
เออน้อยหนุ่ง บักเขียบสุรสพี่น้อง บักเขียบโบราณ เออบักน้อยหนวงภาษาไทยเอิ้นว่าน้อยหนวงแต่ว่า อีสานบ้านเฮาเอิ้นบักเขียบสุรส เออหวานเป็นหวานพี่น้อง กล้วยก็ กล้วยเตี้ยออกเครือ เกือบทุก ต้น ทางเข้ามาจากหน้าเอียด ดินเอียด มาปรับมาเปลี่ยนมาแปลงใหม่ เฮ็ดเข้าใจในการเฮ็ด
ที่ แดง
เออเฮ็ดเป็นอินทรีย์ บ่อึดบ่อยากพี่น้อง
ก็เฮ็ดงามครับพี่หอม
เออ เบิ่งที่ ต้นน้อยโอ้ <laughs> มันก็โพด เอ้ย
มันปลูกลงดินบ่ได้ต้องปลูกใส่ปอกเอา
เอ้ยเบิ่งอันบักฮุ้งน้องเจ้านี่ มันน้อมจะพาต้นโคนแล้วนี่ ต้นท้อนิ้วก้อยนี่แต่ว่าหมากห้าวหัวพุ่น โอ้เก่งคัก บักกล้วยตัวนั้นบักกล้วยอันไอ้พระเทศแม่นบ่ตัวนั้น
เพื่อประเทศ
เออกล้วยพระเทศ
หลายต้น กำลังตัดเครือไปบ้าง
เฮามีกล้วยตัวหนึ่งอยู่ เฮาปลูกกล้วยตัวนั้นว่ามันได้เกิดอยู่
นี่กันว่า
เนี่ยครับพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมสวน เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกันนี่ละ
อะโวคาโดครับ ไว้
มาอยู่ ทาง มหาชนะชัยทาง ยโสธรก็มาสร้างเนื้อสร้างตัวดีอยู่แบบสมถะ ปลูกหยังกินอันนั้นพี่น้อง ปลูกอะไรกินอันนั้น กินทุกอย่างที่เฮาปลูกปลูกทุกอย่างที่เฮากิน ดีดีดีพี่น้อง คนขยันอยู่ไสก็บ่อึดบ่อยาก หนองปลาก็สี่หนองห้าหนองหกหนอง อยากกินปลาหยังก็ เอาแหมาเอาเบ็ดมาได้กินพี่น้อง ครับสำหรับคลิป นี่เอามาฝากมาต้อนพ่อพี่น้องซ้ำนี่ ขอบคุณที่พี่น้องรับชมช่องพ่อใหญ่จ๊อสพาม่วน รอบหน้าก็จะหาซอก คลิปดีๆมาฝากพี่น้อง มาต้อนพี่น้องคือเก่า สมุนไพรเด้อพี่น้องสมุนไพร <laughs> สมุนไพรของดี สวัสดีครับ